สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคาบบ่าย เหมือนทุกคนจะง่วงกันเลยนะครับ
ง่วงครับ
ง่วงใช่ไหมครับ
ง่วงครับ
งั้นเอาแบบนี้ไหมครับครูจะให้พวกเราไปวิ่งรอบสนามสองรอบค่อยกลับมาเรียนกัน
ไม่ไหวครับไม่ไหว
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
วิ่งเถอะวิ่งเถอะพวกเราง่วง
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวครับอาจารย์
อ่าไม่วิ่งก็ไม่วิ่งครับ แต่ว่าทุกคนต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจเรียนกันนะครับ ในวันนี้
ครับ
ถ้าพวกเราตั้งใจเรียนครูจะปล่อยพวกเราเร็วกว่าปกติ
ครับ
โอเคกันไหมครับ
โอเคครับ
ครูขอตัวแทนนักศึกษาสองคนหน่อยครับ
ผมครับ
อีกคนครับ
ผมครับ
อ่าตบมือให้เพื่อนๆหน่อยนะครับ อ่ะ จับสื่อให้เพื่อนดู ข้างหน้าเห็นไหมครับ
เห็นครับ
ข้างหลังหน่อยเห็นไหมครับ
เห็นครับ
โอเคครับ ในชุดสาธิตของครูนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้เห็นกันนะครับ แบบที่สองจะเป็นแบบนี้ อ่า ครูจะเสียบปลั๊กแล้วให้พวกเราสังเกตดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พวกเราคิดว่าหลอดไฟสองหลอดนี้จะติดไหมครับ
ติดครับ
ติดครับ อ่ะแบบที่หนึ่งติดใช่ไหมครับ แบบที่สองนะครับ
ติด
ติดครับ
ติดเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วเราสังเกตเห็นไหมครับว่าแบบที่หนึ่งและแบบที่สองมันมีอะไรแตกต่างกันนะครับ
ที่หนึ่งไม่มีท่อ
แบบที่หนึ่งมันไม่มีท่อ
ไม่มีท่อใช่ไหมครับ
ครับ
พวกเราคิดว่าแบบไหนเรียบร้อยและปลอดภัยมากกว่ากันครับระหว่างแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง
แบบที่หนึ่งครับ
สอง
แบบที่หนึ่ง
อ่าบางคนก็ตอบแบบที่หนึ่งใช่ไหมครับ บางคนก็ตอบแบบที่สอง ในแบบที่หนึ่งคนที่ตอบปลอดภัย พวกเราคิดว่ามันปลอดภัยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสมมุติว่า มีหนูมากัดสายแล้วเกิดมีแผลบนสายใช่ไหมครับ พวกเราคิดว่า มันจะเกิดการลัดวงจรไหมครับ
เกิดครับ
ก็คือเกิดไฟช็อตนะครับ
เกิดครับ
เกิดครับ
เกิดใช่ไหมครับ เพราะว่าเกิดหนูมากัดเนาะ
ครับ
แล้วถ้ามีคนมาจับก็อาจจะโดนดูดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
คนที่ตอบแบบที่สองนะครับ แบบมีท่อใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นคือคำตอบที่ถูกนะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยมากกว่ากันใช่ไหมครับ เพราะว่ามือแตะมันก็ไม่โดนสายไฟใช่ไหมครับ เพราะว่ามีท่อ พี วี ซี หุ้มสายไฟไว้
ครับ
ครูอยากจะรู้ว่า ในการ วิธีการเดินสายไฟฟ้าด้วยท่อ พี วี ซี ต้องทำอย่างไรครับ พวกเรารู้กันไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่รู้ครับ รู้ครับ
ถ้าคนไม่รู้วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องวิธีการเดินสายด้วยท่อ พี วี ซี กันนะครับ
ครับ
ครับ